อ่ะ
ครับพี่
อืมสถานการณ์สีดำเป็นยังไงบ้างไอออนมาไหม
ก็ฟิตกันดีนะพี่
ไอออนไหมไอไอจุกมาไหมไอออนไอจุกมาไหม
เออใช้คำนี้หน่อยพี่เมื่อวาน นอกจากพี่ตีอะรวมที่เหลือมันมีแค่สิบคนสิบคนอีกสิบคนคือยังไม่มาครับ
โอ้โหก็คือไม่เห็นหน้าเลย
มีมีปื๊ดมามีปื๊ดมาฟาร์มบ้างมาบีมาดีเข้ามากลางวันฟาร์มบ้างเท่ากับไปสิบสองครับแต่
อืม
run ยิงตอนเนี้ยมีเก้า
อืม อ๋อแต่มาดีมาดีมันไม่อยู่แล้วนี่มันบ้าหีอยู่ที่โฮปทาวใช่ป่ะ
<laughs> เฮ้ยมาฟาร์มที่นี่พี่เลิกกลางวันผมผมตื่นตื่นมาสิบเอ็ดโมงเจอละ
รู้อยู่ เอออยู่ ไม่ฟาร์มแป๊บเดียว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 แล้วก็ไปที่นู่นต่อเลยอืม
อ่า
อืม
<laughs> ก็ก็
แล้วอะไรหรอ
run แต่เที่ยงกันก็น่าจะมี หกคนครับหลังจากบ่ายสามก็เต็มเก้าคือเต็มสล็อตที่เรามีอะพี่
อืม
จนถึงตอนนี้นะผมก็มาสิบสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
ก็คง
ก็ครับ เก็บของให้จากคือฝั่งเนี้ยหนักหน่อยพี่เพราะว่ามันมีคนไม่มีอาวุธที่จริงอะสี่คน
ติด
แล้วก็ไม่มีตู้อีกสองแต่ตอนเนี้ยเหลือแค่คนไม่มีอาวุธสองคนเพราะผมดันให้สองคนแล้วรวมตู้ด้วยตู้ขาดแค่ไอ้จืดคนเดียวกับพี่ตีพี่ตีอีกวันหนึ่งเดี๋ยวดันทั้งทั้งสองอย่างพร้อมกันเพราะว่าผมเก็บของน้องไงแบบ ช่วยๆกันส่งมาแบบในอัตราที่มันไม่เยอะมากครับเพราะว่าน้องมันต้องขึ้นของของตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็จะส่งนี้ไปเรื่อยพอเสร็จนักรบกลับมาเนี่ยไปรับตู้ของที่นายกฟรีและที่เหลือ
อะไรนะ อะไรนะ
เซ็ตเซ็ตพวกนักรบกลับมาพวกพวกเวทนะครับ
เซ็นนักรบกลับมาโอ้ยฝังชื่อตัวเองไว้ในสนามรบแล้วหรือเปล่าอ่าแบบสปาสปาสปาร์ตันอ่ะ
เซ็ตพวกพวกเวทกลับมาก็
มาโดนกรีกโรมันถล่มเละอยู่ตรงนั้นแล้วแบบไม่กลับมาแล้วเปล่า
<laughs> ก็ก็ทำไปก่อนพี่ทำไปก่อนทำให้พร้อมเพราะกลับมาได้มีของทำเลยมีของมีอาวุธเล่นเลยเพราะจะได้เตรียม
อืม
support ไว้ให้พี่เพราะคุยกับน้องทุกคนน้องทุกคนโอเคพี่ที่พร้อมที่จะยอมเก็บของครับพี่
อืม
ลองเก็บของไป
แล้วไม่เหนื่อยหรอ เหนื่อยไหมเนี่ย
ไหวพี่ไหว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 คือเหนื่อยกายแต่ไฟมันเต็มตัวพี่ทุกคนเป็นอย่างนี้กันหมดตอนนี้
โอ้ยแบกหลังหักเลย แบกควายอะ แบกควายอ้อนไหนเฮีย
ก็งัดร้านมาตั้งแต่เที่ยงจนถึงตอนนี้ก็ก็คุยกันไว้ว่านอนตีสามพี่มาเที่ยงนอนตีสามแล้วก็เจอกันทีเที่ยง
โอ้โห ด้วยจำนวนคนกี่คนด้วยจำจำนวนคนกี่คน
คุยกันไว้แบบนี้นะครับ เอ่อ เอ่อ เก้าคนเนี่ยมามาแน่ๆต้องดูดูสิบสองชั่วโมงแน่ๆครับ
โอ้โห
นับตายที่ออกเหลือแปดสิบสองชั่วโมงกับแปดคนเนี่ยออนแน่นอนพี่
โอ้โห โอ้โหก็คือสีดำอะนะ
เราคุยกันไว้แบบนี้ ใช่ครับพี่ใช่
มีใครบ้างนะคนที่จะจะอยู่แบบเนี้ยเพื่อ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 ทีมอ่ะ
เอ่อ มีเดวิล พ่อเดวิลไอ้เป๊ปอ่าไอ้จืดไอ้จืดไม่นับเพราะว่าไอ้จืดเวลางานมันเริ่มสองทุ่มครึ่ง
อืม
ไอ้ก๊อตติส
อืม
เอาเรื่องเปิดอันนี้
อืม
ก๊อตติสไอ้มาโค
อืมหก หกละ
แล้วก็ไอ้เก่งการไอ้ตีด้วยไอ้ตีจากขี้เกียจก็ขยันมากๆเหมือนกัน
เจ็ด แปด อืม อืม แปดคนพี่นับได้แปดคน
อารมณ์ผมไม่กล้าพี่
อ๋อเออจิ๋วก็ คือสิบสองชั่วโมงที่ต้องอยู่ก็คือกติกา
ประมาณนั้นพี่ ก็คือมัน
กติกาสีดำเป็นแบบนี้เหรอ แต่พี่แบบว่าไม่ไม่อยากจะพูดได้จิ๋วฟังหรอกนะแต่คือสีขาวแบบว่าพี่ไม่ได้สั่งอะไรเลยอะพี่แบบว่าสั่งให้ใช้ชีวิตแบบชิลอะเอาง่ายคือสีขาวพี่แบบว่าเหมือนอยู่ในเวอร์ซาเช่อะผมก็คือเลี้ยงสิงโตอะเอาง่ายผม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 เช็ดเท้าของอิตาลีแล้วก็มีสิงโตกับหมา
มากันเองเลยเหรอพี่ ผมเข้าใจพี่
อ่าพิทบูข้างๆสิงโตตัวนึงสิงโตขาวก็คือทุกคนใช้ชีวิตแบบชิลๆเลยพี่แบบว่าให้ชิลๆแล้วก็อยู่ในบ้านเอ่อเพนทาเฮาส์ประมาณยี่สิบคนแบบว่าอยู่กันมาตลอดด้วยยี่สิบคนเมื่อกี้ยืนอยู่พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่อยู่ตรงตลาด
อ่ะผมเข้าใจพี่แต่คือของผม
อืมอ่า stadium
ตอนคนเขายังไม่กลับมากันไงพี่เราก็เผื่อไว้พี่มันได้พร้อมเลยพี่
อืม
เหนื่อยหน่อยแต่ได้เล่นสนุกพร้อมกัน
อืม สนุกพร้อมกัน
จ้าพี่จ้า
สนุกพร้อมกันจริงหรือเปล่าอันนี้ สนุกคนเดียวหรือเปล่า
<laughs>
สนุกใครอันนี้คือสนุกใครนี่ งง
ก็จะประมาณนี้ครับพี่ แต่อันนี้แค่วันแรกนะไม่รู้ว่าวันอื่นมันจะล้ากันหรือเปล่านะพี่
ยอกยอกยอกแซวเล่นอะไรเงี้ยแซวเล่นเออแล้วก็อย่าไปบากแบกอะไรเยอะนะรู้เปล่า
ครับพี่ ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือเราสนุกด้วยพี่มันไม่ได้เหนื่อย
อืม ตัดอะไรออกได้ก็ตัด
เหนื่อย
เนี่ยเนี่ยอะไรนะไลออนวินเทอร์เฟลวินเทอร์เฟลอะเอามันกลับเมืองหนาวไปไอ้ย่าแม่งแดกแบบให้แม่งทำบ้านแบบเอ็กกิโมอะให้แม่งอยู่แบบนั้นไปเลย อืม
แต่ออนมันน่ารักนะพี่
บอกลุงไว้อะบอกลุงไว้อะ น่ารักอะไรไหนอะไหนอะอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย อะ
ต้องรอน้องก่อน
อืม รับหลังไปเลยรับหลังมันไปเลยมันชอบรับหลังคนอื่นอยู่แล้วตัวเนี้ยรับหลังมันไม่เหมือนกัน
มันมันน่ารักกับผมมันน่ารักมากเลยพี่มัน
ไม่น่ารักเลย
พี่เติมมาเลี้ยงหมูเหรอครับพี่
มามาเป็นห่วงสีดำก็เป็นแก๊งเดียวกันไงก็เลยมาเดินมาดูหน่อย
อ๋อครับพี่ครับ ก็ ครับพี่ครับก็โอเคพี่ทุกคนโอเคพี่ทุกคนไม่เหนื่อยมากเพราะ
อืม
เมื่อวานคุยกันแล้วบอก
วันนี้ไงมันวันแรกไงแต่ถ้าเราทำแบบนี้เป็นเป็นลูปทุกวันแล้ว
ใช่ใช่มันยังไม่ล้าไงพี่
ก็เหนื่อยอยู่นะพูดถึง
ก็ผมผมบอกปกติเราหยุดจันทร์อังคารใช่ไหมพี่ผมก็คุยเมื่อวานก็วันจันทร์เนี่ยหยุดไปเลยหยุดวันเดียวพออาทิตย์หนึ่งอะให้หยุดวันจันทร์ไปเลยวันหนึ่งเต็มเต็ม ที่เหลือก็ขอตามนี้ก่อนแล้วพอ
แต่ลุงว่าลุงน่าจะมาช่วยพรุ่งนี้แหละแต่แต่ดูจากทรงลุงถ้าถ้างานเยอะเกินลำบากใจเกินเยอะก็น่าจะไม่ ไม่เอาอะไรเหมือนเดิมน่าจะโยนให้ตีอ่ะแล้วตีก็ดูนมอย่างเดียวเลยชิวๆเลยทีนี้ เหนื่อยน้อยหน่อยเหนื่อยน้อยหน่อยเหนื่อยน้อยหน่อย
<laughs>
ตีบอกเหนื่อยน้อยหน่อย
พี่สี่ก็บอกเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยเท่ากันแหละ <laughs> เขาไม่มีเหนื่อยไม่เหนื่อยมาก
อืม สีดำก็ต้องรอให้ลุงมาคุยแหละเอาจริงๆเราอยู่ก็ต้องเหนื่อยไปสักพักนึงแหละว่าพวกน้องๆมันยังไง
แต่ ครับ ได้ได้พี่ผม ผมเต็มใจพี่
แต่น้องๆมันก็คงไม่ไปไหนหรอกต้องรอดูอะต้องรอให้น้องๆมันมามาตอบ
สบาย ได้ ได้ครับได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่า
แต่มันก็เหนื่อยก็ตอนแรกเอาจริงๆสีดำมันก็เหนื่อยตอนแรกแหละแล้วแต่พอมีตอรี่มีอะไรมันก็จะสบายหน่อยไงเพราะว่าตัวแบกมันเยอะ
เอาจริงๆพี่เซิร์ชเซตที่ฟาร์มด้วยกันตั้งแต่วันแรกอะไปอยู่พี่เซิร์ชหมดเลยนะรู้ปะเซตผมอะที่อยู่ด้วยกันอะ
ว่าไง โอ้แต่พี่ไม่ได้เลือกเลยนะหมายถึงพี่ไม่ได้เลือกเลย
ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าใจแต่คือ คือมัน พอ มาตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันถ้าไม่มันไม่มีใคร manage อะมันอยู่ยากพี่มันมัน
มันก็จะกระจัดกระจายหมดเลยใช่ป่ะ
อย่างอย่างพวกเก่งการมันฟาร์มอย่างเดียวอืมใช่ใช่
มันก็กระจัดกระจายแล้วก็ไม่ได้เล่นด้วยกันเลย
เพราะเซตที่ทำตู้กันวันแรกอะช่วยกันอะมาตินผมพี่ก๊อต พี่บ๊อบ พี่เต๋ยไอ้เจ้าที่เนี่ยอันเนี้ยคือเซตเดียวกันถ้าตอนนี้ผมแยกออกมาคนเดียวจากเซตนั้น
ไม่ครับอาติอายุเท่าเดียวกับผมครับ
เพราะมันทำด้วยกันนะพี่
ผมโตกว่าด้วยมั้งผมเกิดสามเจ็ดอ่ะอาติเกิดสามแปดคิดว่าเกิดปีหมูอ่ะผมเกิดปีจอ
อยู่นี่ก็โอเคดีพี่ไว้กระจายกระจายของกัน
แต่น่าจะเป็นพี่หลักเดือนเฉยๆอืม สู้ๆแล้วกัน
เต็มที่พี่เต็มที่เต็มที่ เราเลือกมาที่นี่เราก็เต็มที่พี่ ผมลางานไม่เข้าร้านมาเดือนหนึ่งแล้ว
โอ้โหเพื่อทำไอ้นี่นะเพื่อฟาร์มอะนะ
ใช่ ไม่เอ่อทำร้านอาหารนะพี่ไม่เข้าร้านก็คือทำบัญชีข้างนอกอยู่บ้านอย่างเดียว
ไม่หมายถึงว่าเรามาเพื่อมาฟาร์มเนี่ยนะ
เปิดพี่ใช่ใช่เป็นร้านตัวเองอะพี่มันทำได้พี่มันทำได้มันเป็นร้านตัวเองไง
โอ้โห ฟังไว้ไอ้เหี้ยฟังไว้ไอ้เหี้ยหมา
ก็เหลืออีกยี่สิบห้าวันเอาให้เต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็น่าจะผ่อนลงแบบ เหลือสักวันละหกเจ็ดชั่วโมงพอ เราต้องทำงานเพิ่ม
อืมแต่ก็ได้แหละสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแหละถ้าลุงมาต้องรอดูว่าแกจะเดินเดินเดินเกมยังไงต่อตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนสีดำอ่ะแต่ก็อย่าไปหักโหมมากรู้เปล่า
ครับพี่ก็บอกน้องก็เต็มที่ก็ไม่ไหวก็พอใครไม่สบายหรือรู้สึกอ่อนเพลียพอเลยไปนอน
เออ
เดี๋ยวที่เหลือคนอื่นที่ไหวจัดการต่อ
ว่าเพราะว่าไอ้พวกที่ไอเอาเพราะว่าไอ้พวกที่อยู่กับเองหลายคนพี่ก็เห็นจากรายชื่อมันก็ไม่ได้อยากมันก็ไม่กล้าพูดอะไรมันก็สไตล์ง่ายๆอยู่ละพวกต้มจืดอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
ต้มจืดอย่างเงี้ยหลายๆคนมันก็มันก็อะไรก็ได้ง่ายๆบางทีมันอาจจะแบบว่าเดี๋ยวมันช็อตเดี๋ยวมันไอ้นี่ไป ลงฟาร์มมันเย่อะขนาดขนาดนั้น
ใช ก็เฉลี่ยผมเคยถามแล้วพี่เพราะว่าแต่ละคนที่บอกกันมาเนี่ยมันอยู่กันยาวตั้งแต่แบบแรกๆกันนะพี่ก็เพราะฉะนั้นคือเราจริงเราบังคับหกโมงเที่ยงคืนใช่ไหมพี่
เอง อืม
แต่ไอ้ที่เหลืออีกหกชั่วโมงเนี่ยมันมากันโดยปกติอยู่แล้วพี่เพราะฉะนั้นโดยค่าเฉลี่ยอยู่สิบสองชั่วโมงอยู่แล้วไง
อืม โอเค
ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ยพี่มันอยู่กันอยู่แล้วอะ
โอ้ยขอบคุณนะครับคุณคุณสตางค์บักบักกาบูนะไอคิวนะครับผม
แต่พวกเดวิลอะพี่มันมาเที่ยงอะมันนอนตีห้าทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกอะพี่ ผมถามมันนะมึงไหวเหรอมึงนอนได้ไงเออพี่ผมไหวผมก็อย่างเงี้ยมันอายุยังน้อยพี่
<laughs>
มันยี่ยี่สองยี่สามเองพี่ผมแก่กว่ามันสิบกว่าปีผมก็ผมผมก็แย่เหมือนกันนะ ผมก็ต้องนอน
แล้วอาตี๋อะอาตี๋มาบ้างไหมอาตี๋มาพาเล่นอะไรบ้าง
อาตีก็เมื่อวานครับเมื่อวานมาแล้วก็เหมือนทะเลาะกับแอดมินนิดหน่อยแล้วก็ไปพิซซ่าแล้วก็ผมก็ยังไม่เห็นเลยตอนนี้
หรอ ไม่มากับแอดมินก็ไม่มาอีกเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็เหมือน ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบ คือตอนนี้ที่ ที่เมืองที่ที่เมืองฟรีดอมเนี่ยพี่ไม่มีการบริการแอดมินแบบเช่นเดินเข้าไปถามเรื่องนู่นนี่นั่นไม่มีการ support คือต้อง ticket อย่างเดียว ถ้าไม่ ticket อยู่ๆไปโพสต์เนี่ยไปโพสต์ว่าไปให้แอดมินไปที่เขาอำนวยเนี่ยหรือโพสต์ลงหัวเลยโดนโดนค่าปรับก่อนเลยสามหมื่น
อ๋อ ใช่เหรอ
ไม่มีบริการนี้ใช่ครับพี่เมื่อวานโดนกันมาแล้วอาติแกก็เลยงอมนิดหน่อยก็ไม่แกไม่งอมแบบแกแบบ แกไม่เข้าใจอะว่าเออทำไมต้องโดนหรืออะไรมีประกาศตรงไหนให้อ่านไปบ้างประมาณเนี้ยพี่อารมณ์ประมาณนี้ ก็ต้อง ticket อย่างเดียวครับที่นี่ ticket เท่านั้น
อืม
only
อืม ไอ้พวกที่มีว่าจะกลับมาเซิร์กมันเลยไม่ชอบนู่นนั่นนี่เพอกลัวเซิร์กจะเป็นหมานก่อดราม่าจัดเลยมึงอย่าเล่นดราม่าดีกว่ามึงเชื่อกูอืม แนะนำเลยมึงอย่าเล่นดราม่าดีกว่า ดูเฉยๆจริง ดูเฉยๆโอ้ย ง่วงนะ อืม เอ้ย เอ้ย อ๋อไอเรื่องออกจากแก๊งอะเหรอไอเรื่องออกจากแก๊งอะเหรอกูอยากออกตั้งนานแล้วก่อนที่มันจะอยู่อีก กูอยากออกมานานมากๆแล้วมึงเพิ่งติดตามหรือไงวะกูขอออกมาโดยตลอดนะมึงรั่วอะไรนี่ อะ น้อง อืม มึงรั่วเลย กูขอออกมาโดยตลอดนะ เจ เค เนี่ย อืมรีบๆกลับมาเลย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 น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะมันงงมากเลยถ้ามันกลับมาแล้วกูขอออกเนี่ยมันต้องดีปะวะเพราะว่ากูจะกลัวเป็นหมาได้ยังไงตั้งที่กูออกแก๊งไปแล้วอะคือถ้ามันกลับมากูต้องแบบอยู่แล้วก็แบบแย่งชิงอำนาจดิแล้วก็แบบเฮ้ยอย่ามานะเว้ยนั่นนี่นู่นนะเว้ยเฮ้ย กูคุมอยู่นะเว้ยมึงมาได้ไงเฮ้ย ต้องเป็นวิวนี้ปะวะใช่ปะ เอออันนั้นน่ะถ้าจะลามกูนะกูไม่ว่าหรอกเออจริงไอ้เหี้ยเซิร์ฟไม่เห็นแก่ตัวว่ะไอ้เหี้ยไม้กันหมาจัดเลยมึงแม่งเด็กขี้ฉานอืมแต่คือมึงกลับมากูขอแกงนะหมายถึงว่าต่อมึงไม่กลับมากูขอแกงนะ กูว่าแปลกๆจัดเลยตั้งแต่เรื่องไอ้เหี้ยจุกละไอ้เหี้ยจุกเนี่ยบอกว่าพอไอ้เซิร์ค พอไอ้จุกไอ้เซิร์คเลยแบบทำตัวเด็กออกจากแก๊ง ตัวเองก็ชอบหยุดบ่อยมีปัญหาเอ้า น้องระวังไงนะ น้องแป๊บนึงนะ พี่ต้องการออกเพราะว่าพี่หยุดบ่อยไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะงงมากเลย แล้วก็ขอขออนุญาตนะไปดูใน YouTube นะว่ากูออกขอออก เจ เค กี่กี่รอบแล้วเนี่ย เออตาจีไปทำงานเถอะ รบกวนมากแล้วขอบคุณมาก
ได้ครับพี่ครับพี่
เออสู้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 อืม
มีอะไรก็เรียกได้ครับพี่
อืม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 
ครับพี่ครับเออผมผมมีเบอร์ไปเจอครับพี่เดี๋ยวผมขอเบอร์ก่อน
จะเจ็ดแปดห้าสี่เก้าสามครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมทักข้อความไปพิมพ์ชื่อเลยครับพี่ พี่เจอกันครับพี่
อืมโอเคโอเค
ครับ
อืม อืม
โอ้ยช่วยกูด้วย
เอาจริงนะผมจะบอกให้นะผมไม่ผมไม่แย่งชิงกับใครหรอกเอาจริงผมไม่ได้สนใจเว้ยว่าว่าผมผมจะบอกให้นะผมจะพูดตรงๆนะผมไม่ได้สนใจเลยว่าผมจะมีคนดูเยอะมากๆหรือคนดูน้อยมากๆผมไม่สนใจเลยผมสนใจแค่ว่า ผมอยากทำอะไรมากกว่าเว้ย อืม มีหลายคนนะที่แบบเอาจริงๆพูดตรงๆมีหลายคนนะที่แบบผมสามารถไปเล่นด้วยได้อะผมพูดตรงๆเลยผมสามารถไปเล่นด้วยได้แบบหลายคนมากๆเลยเว้ย แต่ผมก็เลือก เลือกที่จะอยู่กับพี่ผมเข้าใจปะผมไม่สนเลยว่าว่าว่าผมอยากได้อะไรหรืออะไรเงี้ย นึกภาพไหม แล้วก็ จะมาหรืออะไรเงี้ยมันใครจะมาก็ใครจะไปก็
โฮ้ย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 
เอาจริงนะพูดตรงๆเลยอาจจะอยากกันหรือเปล่าใครจะมาใครจะไปก็ เออเรื่องของพวกเขาอะ เออจริงปะผมไม่ได้บังคับใครหรือห้ามใครได้ก็เอาเลยเต็มที่เต็มบบ
กูไม่ไหวแล้วมึงละเอาไง
อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าผมอยากอยู่ใครผมก็จะอยากอยู่ใครไงมันก็มันก็สิทธิ์ผมปะ หมายถึงว่าถ้าผมอยากอยู่กับใครผมก็ผมก็อยากอยู่ได้ปะวะ หรือผมไม่อยากอยู่ผมก็ไม่อยากอยู่ได้ปะวะ ทำไมทีคุณยังไปได้เลยที่คุณจะมายังมาได้เลยทำไมที่ผมทำไม่ได้
รวย
อันนี้แบบว่าพูดเฉยๆพูดเฉยๆพูดให้ฟังพูดให้ฟังเล่าสู่กันฟัง
โอ้ยช่วยกูด้วย
อืม อืม ชิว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 ๆไม่ตอนนี้แชทชิวๆผมสบายสบายสบายมากสบายมาก อันนี้ไขข้อข้องใจก่อนแล้วกันถ้าแจ็คจะมาหรืออะไรผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยนะผมบอกตรงอยากจะช่วยรันหรืออะไรก็เต็มที่เลยเต็มบบเลยเพราะว่าการตัดสินใจทั้งหมดก็คืออยู่ที่ลุงผม respect respect ลุงอยู่แล้วแล้วแต่ได้หมดแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ผมก็ยังอยากออกอยู่
เอ๊ะ
อ่ะพูดตรงพูดตรงเลยผมก็ยังอยากออกอยู่เว้ยผมก็ยังยังยังอยากออกแก๊งอยู่ต้องบอกกันตรงๆแต่ที่ผมอยู่ตรงนี้อยากทำตรงนี้ก็เพราะว่า
โฮ้ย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 
ช่วยพี่แค่นั้นเอง ช่วยพี่ถึงถึงเราจะแบบช่วยได้แค่ไหนไม่รู้นะเพราะว่า อืม เราก็ช่วยในส่วนของเราอะผมคิดว่าผมก็ช่วยในส่วนที่ผมสามารถช่วยได้แล้วกันในฐานะน้องชาย คนหนึ่ง อืม
กูอยากจะอื้อหือ
อย่าสั่งอย่าสั่งเวลาผมจะพูดอะไรก็ผมอยากพูดอย่าสั่ง อันนี้แค่ไขข้อข้องใจเฉยๆอืม เนอะ อ๋อสั่งตัวพิมพ์เหรอ <laughs> พิมพ์ได้พิมพ์ได้จะลำจะอะไรก็เอาเลยเต็มบกเต็มที่ อืม
รวย
แต่แต่แต่ขออย่างเดียวขออย่างเดียวขออย่างเดียว อย่ามาใส่ไฟว่าว่าว่าผมแบบว่าเป็นคนที่คุณแบบจินตนาการอยากให้ผมเป็นปีศาจเข้าใจปะคือคือรู้เว้ยว่าว่าไม่รู้ว่าโตมาแบบไหนนะ ไม่รู้แต่อย่าเสี้ยมให้คนคนอื่นเป็นในสิ่งที่ ตัวเองอยากให้เป็นเข้าใจปะคือคือ ไปทำกับครอบครัวตัวเองหรือไปทำกับใครก็ได้ แต่อย่ามาทำกับคนที่แบบว่านายกับเรายังไม่รู้จักกันเลยอะเข้าใจปะ นายกับเรายังไม่เคยแบบรู้จักกันเลยอะแต่นายมาให้เราเป็นอะไรก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่สิ่งที่นายอยากให้เป็นเฉยเลยที่อะหลุดจาก ทั้งที่เราก็ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับนายเลยนะ อืม นั่นแหละ แค่นั้นเอง แค่ต้องพูดพูดให้ให้คนที่อยู่เนี่ย เข้าใจเพราะว่า ฟังผมนะ คนเราเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งเว้ยคนเรานะแปลกอย่างหนึ่ง
โอ้ย
คนเราสามารถชอบ คนคนหนึ่งเอ้ย คนเราสามารถไม่ชอบคนคนหนึ่งโดยการที่ฟังจากอีกคนเว้ยได้
เอ๊ะ
มนุษย์เป็นแบบนี้เว้ยสังคมอะ ทั้งๆที่เราสองคนไม่เคยรู้จักกันเลยนะ แต่แค่ ฟังคนอื่นมาก็คือ ตัดสินผมไปแล้วว่าผมเป็นคนที่ ผมเป็นคนแบบนั้น
กูไม่ไหวแล้วมึงละเอาไง
เหมือนคนคนนั้นพูด มันมีนะคนประเภทนี้ แต่แค่ผมมาอธิบายเพื่อปกป้องตัวผมเองจากคนที่ เขาควรจะ มาดูผมว่าผมเป็นยังไงเว้ย
มันนานไปเปล่าวะ
คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้จะมีเรื่องนี้ไม่มีเรื่องนี้ผมก็อยากออกอยู่แล้ว ต้องบอกตรงๆอืม พี่กับไอ้จุกยังเหมือนเดิมไหมอะไรหมายถึงเหมือนเดิมในนี่ที่ไหน กับในภาวะแก๊งเหรอเหมือนเดิมครับใน IC ผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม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  จุกมันจะอยู่หรือไม่อยู่หรืออะไรก็มันเป็นสิทธิ์ของมันไม่เราบังคับมันไม่ได้ ผมเหมือนเดิมตลอดกับเพื่อนทุกคนเหมือนเดิมตลอด เหมือนเดิมตลอด อืม เหมือนเดิมตลอด อืม OC เหรอ เอาจริงๆป่ะ อันนี้พูดกันตรงๆนะ พูดกันตรงๆนะ ไม่ใช่แค่จุกนะ OC เราเนี่ยแทบจะไม่ได้คุยกันอยู่แล้ว ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆเลยนะเว้ยคนดู คือคนที่คุย OC เนี่ยมีไม่กี่คนเว้ยในชีวิตผมอะ พี่เอสเนี่ยคุยอาตี๋เนี่ยคุยคือมันส่วนน้อยมากๆแต่ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับเพื่อนเพราะว่าเราไม่อยากเลยนะแต่คือแค่เราลง stream เราก็เหนื่อยแล้วนึกภาพปะเราก็เหนื่อยแล้วแต่เราก็มีโอกาสที่จะได้คุยเข้าใจไหมหมายถึงว่าเราไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยเราก็จะได้คุยแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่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 แบบไอ้นี่กันนะแต่คือเรามีหน้าที่ของเราในแต่ละวันน่ะลง stream มันก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใครแล้วอะไม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชีวิตจริงผมก็แทบจะไม่ได้คุยเลยเว้ย อืม น้อยมากน้อยมากถามว่าได้คุย OC กับจุกไหมก็แทบไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยแบบสองเดือนสามเดือนละสี่ห้าเดือนอืม เออกับเบลล่ายังไม่ได้คุยเลยใช่กับแฟนตัวเองผมยังไม่ได้คุยเลย ลงไปก็ถาม ที่รักกินข้าวยัง กินอะไรไหมพอกินแบบสั่งข้าวได้แป๊บหนึ่งก็ก็นอนแล้วอ่ะดูดิ loop มันเป็นอย่างนี้ อืม อืม นั่นแหละผมไม่ได้อะไรกับใครหรืออะไรหรอกไอ้เรื่องของออกแก๊งก็คือผมอยากออกมาตั้งนานแล้วไปไม่ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูในไฮไลท์ผมผมพูดมาตั้งแต่สมัยบ้านแม่งอยู่กับดีจีอ่ะไอ้เหี้ย อืม อืม นั่นแหละ ไม่เกี่ยวว่าใครจะมาใครจะไปไม่เกี่ยวเลย แล้วสีขาวนี่ผมก็บอกตรงๆว่าสีขาวเนี่ยผมบอกตรงๆนะว่า ถ้าผมทำแบบแล้วมันออกมาดีหรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้อยากได้เครดิตตรงนี้นะก็คือมันก็เป็นของลุงอะ เข้าใจป่ะน้องๆที่เป็นผลผลิตจากผมมาหรือน้องมันเก่งมีแสงมีอะไรเงี้ย ก็ก็ผมก็ให้ลุงหมดเลยแบบว่าหมายถึงก็ให้อยู่ช่วยลุงมันหมดเลย เข้าใจปะ ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลย อืม อืม ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่าผมจะไปขัดความรักไม่ต้องห่วงไม่งั้นกูถ้ากูเป็นเด็กขี้อิจฉากูอิจฉาตั้งแต่ไอ้หน่วยละจริงๆถ้ากูจะอิจฉานะ ทำไมลุงไม่รักกูมารักไอ้หน่วยจังเลยไล่กูกลับกะลาดคนเดียวได้ไง มึงกล้าได้ยังไงให้กูวิ่งกลับอะแก แล้วก็ไอ้เหี้ยหน่วยสัตว์มึงต้องมาอยู่นะมึง เฮ้ยกูต้องการความรักคนเดียวไอ้หน่วย สัตว์กูจะวางยาใส่มึงอย่าให้มึงกินขี้เถ้า มึงต้องมีมีชีวิต จบโลแม่งเลยกว่าสัตว์ ลุงจะได้รักกูคนเดียว อืม เฮ้อ
กูอยากจะอื้อหือ
คอหักแกะ มันโดนกูตั้งนานแล้วไอ้หน่วยอ่ะ อ่ะพอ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 หอมปากหอมคอคอคุยทุกเรื่อง เราก็ต้องคุยเนาะเราเป็นคนสาธารณะมันก็ ก็ต้องพูดอะ แล้วเราปล่อยผ่านมันก็ไม่ได้อะมันเป็นคนของสื่อมันก็ไปเติมแต่งเติมสีตีไข่อีก
โอ้ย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 
พูดมันจบจบไปเลยดีกว่าเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดทีเดียว หลังจากนี้ถ้ามีคนคิดยังไงก็เรื่องของแม่งและไอ้เหี้ย กูก็พูด เอ้ยเออว่ะคุยกับไปนี่ว่ะ